ทำรอยยิ้มนะคะ เราก็เอา marker อันนี้เป็นเป็นทางด้านในนะคะ อันนี้เป็นด้านนอก เราจะทำทางด้านในนะคะ ให้เอา marker มาใส่ไว้นะคะ แล้วก็นับมาทั้งหมด สามสิบ หลักนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จนถึง สามสิบ หลัก ก็เอา marker ใส่ไว้นะคะ พอนับได้ครบแล้วเราจะใช้เชือกสีดำในการทำนะคะ ทำรอยยิ้มนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกสีดำมานะคะ แทงเข็มเข้าไปตรงหลัก หลักแรกที่เราใส่ marker นี้ไว้เลยนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอ่อ ตรงปลายเขาด้านนี้เอาไว้ยาวๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงไว้ แทงเข็มลงตรงหลักที่สอง เกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมาแบบนี้นะคะ แทงเข็มหลักที่สาม เกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมา แทงเข็มลงไปตรงหลักที่สี่ เกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมา ถักแบบนี้ไปจนถึงตรงนี้เลยนะคะ หลักที่สามสิบ พอถักมาจนถึงหลักที่สามสิบนะคะ ก็ดึงเชือกไว้ยาวๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านใน ปลายเชือกตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเป็น มุมยิ้มตรงปากแบบนี้นะคะ ก็คือ ทำแบบนี้นะคะ ตรงนี้หลัก F ใช่ไหมคะ แทงตรงกลางหลัก F เลยอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ก็เอากลับไปแทงลงตรงกลางอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นมาแล้วก็แทงลงตรงกลาง เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นมุมยิ้ม ตรงปาก แบบนี้ พอเราทำเสร็จ ตรงปลายไหม ตรงนี้เราก็เก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าอยากจะให้ตรงนี้หนา ก็ทำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ก็จะหนาขึ้น แต่ถ้า ทำรอบเดียวก็จะได้อยู่ประมาณนี้ พอทำรอบที่สองก็เหมือนเดิมอะค่ะ ก็คือ เอาขึ้นมาตรงที่เดิม เนี่ยค่ะ ในกรณีที่เราทำสองครั้งนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วตรงปลายด้านในเราก็เก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ เก็บเสร็จส่วนที่เหลือปลายไหม ก็ตัดทิ้งได้เลย ก็จะได้เป็น รอยยิ้มออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเหลือทำตานะคะ ทำตานะคะ ก็นับขึ้นมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอา marker ใส่ไว้ตรงหลักที่เจ็ด ด้านนี้ก็หลักที่เจ็ดเหมือนกันนะคะ ส่วนตาเราจะทำทางด้านนอกนะคะ พอเรานับมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็แทงเข็ม เข้าไป ตรงหลัก ที่เราใส่ marker ไว้เลยนะคะ เกี่ยวไหม ขึ้นมาทางด้านล่างก็เอาไว้ ยาวๆหน่อยนะคะ กันหลุด เสร็จแล้ว แทงเข็ม เข้าไปเกี่ยวไหม ลอดออกมาแบบนี้นะคะ ดึง ดึงขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ ส่วนปลายเราก็ เกี่ยวลงไปทางด้านล่าง อีกด้านหนึ่ง เกี่ยวลงไปทางด้านล่าง ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้เราก็ผูก เชือกได้เลยนะคะ แบบนี้ ตาอีกด้านหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ พอทำตาเสร็จก็จะได้รอยยิ้ม ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับชิ้นใหญ่เราจะใช้หกแถวใช่ไหมคะ ชิ้นใหญ่เราใช้หกแถว พอชิ้นเล็กก็ถักเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นเหมือนกันแต่ว่าถักแค่สี่แถวนะคะ ทำตาทำอะไรเหมือนกันเลย ชิ้นใหญ่เอาหกแถวนะคะ ชิ้นเล็ก เอาสี่แถว หลังจากที่ถักเสร็จแล้ว แล้วเห็นว่าคลิปมีประโยชน์หน่อยก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องประภัสสรสอนถักโครเชต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปในครั้งต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ